ไปดูหนังแบบ VIP ใช้ชีวิตแบบ luxury นั่งเล้าพร้อม
นี่
butler แบบส่วนตัวในราคา หกร้อย บาทวันนี้เตยอยู่ที่
วัน
VIP One Ultra Screen ที่ One Bangkok ขอมาใช้ชีวิตแบบติด
จะ
glam กันสักวันและแน่นอนว่าวันนี้เรื่องที่เราจะดูก็ต้องธี่หยด
และ
สาม เท่านั้นสายท่องเที่ยวแบบเราวันนี้เตยเลือกเป็นโรงไทยสมูทแอสซิลพรีเมียร์ซีนีมาเขาตกแต่งในธีมการบินไทยยุค
และ วัน ที่ การ
แปดสิบไม่ได้บินจริงก็ขอเก็บบรรยากาศเหมือนได้บินสักหน่อยเดินเข้ามาข้างในก็รู้สึกพรีเมียมแล้วป้าเธอดูเครื่องกรองอากาศเขาคือไดสันตลอดทางความ
ศูนย์ แค่ กลิ่น
luxu ลอยมาเลยวันนี้เข้ามานั่งรอชิลๆในเล้าก่อนหนังฉายในเล้าเขาจะมีทั้งอาหารว่างเครื่องดื่มให้แบบไม่อั้นมี
เข้า ใน เครื่อง พร้อม
butler แบบส่วนตัวให้บริการส่วนป๊อปคอร์นอันนี้เราต้องซื้อแยกเองนะแต่ตอนนี้เขามีโปรซื้อป๊อปคอร์นแถมเอสหนึ่งแก้วด้วย
ส่วน แต่ อ้อ
แล้วที่นี่เขามีป๊อปคอร์นรสปลาหมึกย่าง spicy ด้วยแล้วมีขายแค่ที่นี่เท่านั้นได้เวลาหนังฉายแล้วขอไปนอนดูหนังแบบชิลๆที่นี่เก้าอี้เขาสามารถปรับนอนได้มีหมอนผ้าห่มให้พร้อม
แล้ว นั้น พอ มี และนี่
สำหรับสายซ้อมติดเตียงแบบเราคนเอื้อมหยิบป๊อปคอร์นไม่ถึงค่ะ
ถ้า นี่
แค่ขยับโต๊ะมาไว้ข้างหน้าจบปัญหาสำหรับสายขี้เกียจโดยแท้และถ้าอยากเข้าห้องน้ำก็ไม่ต้องแย่งกับใครเพราะเรามีห้องน้ำส่วนตัวในเล้าเลยเก๋เวอร์แล้วฉันจะกลับไปดูหนังแบบเดิมได้ป่ะเพราะทั้งหมดที่พูดมานี้คือตอนนี้เขามีโปรหนึ่งแถมหนึ่งตั๋วคนละ
จบ และ เพราะ แล้ว จาก
หนึ่งพันสองร้อย บาทพอหนึ่งแถมหนึ่งเหลือ
พอ ปุ๊บ
หกร้อย บาทเลยในวันจันทร์ถึงพุธแบบถูกมากแต่ถ้ามาวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์ก็
เลย แต่ ก็
หนึ่งพันสามร้อย บาทมาตกคนละ
หาร
หกร้อยห้าสิบ บาทเต้าอั้นเลยว่าราคานี้หาไม่ได้ที่ไหนอีกแล้วต้องรีบมาด่วนเพราะโปรเขามีถึงแค่
บอก ต้อง
สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เท่านั้น